ว่าได้เรื่องความสวยความงามเป็นความพอใจส่วนบุคคลนะคะ อย่างสาวคนนี้เนี่ยเธอมีลักยิ้มเล็กๆอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะให้มันชัดขึ้นค่ะ ก็เลยไถหน้าฟีด TikTok ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอคลินิกแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงดูดีดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกด้วยเป็นราคาโปรโมชั่น ราคารีวิวอะค่ะ ประมาณ 2,300 บาท เธอก็เลยตัดสินใจไปที่คลินิกนี้เลย แต่ความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เธอไปเจาะลักยิ้มแล้วเนี่ยเลือดไหลไม่หยุด 2 เดือนแล้วก็ยังไม่หยุดเลย หญิงผู้เสียหายรายนี้อายุ 41 ปีนะคะ เล่าย้อนความไปค่ะ ในวันที่ทำศัลยกรรมเนี่ยก็คือวันแรก 3 ธันวาคม 67 ก็คือปลายปีที่แล้วนะคะ เธอเนี่ยก็มีการเปิดคลิปให้เห็นถึงสภาพแผลหลังไปทำลักยิ้มค่ะ ก่อนทำเนี่ยหมอแจ้งว่าตำแหน่งที่เธอเลือกสูงเกินไป แต่ไม่แจ้งว่าอันตรายค่ะ คราวนี้เจาะข้างซ้ายผ่านไปได้ด้วยดี แต่คราวนี้พอเจาะข้างขวารู้สึกเจ็บมากค่ะหรือเป็นเพราะยายังไม่ชาหรือเปล่าหรือว่ายังไง ระหว่างหมอเย็บไหมเลือดพุ่งออกมาค่ะ หมอต้องนำผ้าก๊อซมาอุดเอาไว้ แต่หมอก็ยังบอกว่าทุกอย่างปกติดี ไม่เป็นไร คราวนี้เมื่อเธอกลับบ้านก็เลยตัดสินใจอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน ผ่านไป 11 วันค่ะ ตรงกับวันที่ 14 ธันวาคม คราวนี้เธอยังมีเลือดพุ่งมากกว่าปกติ เธอก็เลยกลับไปที่คลินิก หมอก็ยังบอกว่าปกติค่ะ ถัดมาอีกครบ 2 สัปดาห์ไปตัดไหมยังมีเลือดออก หมอเย็บแผลใหม่แล้วก็ยังบอกว่าปกติกลับบ้านได้ถัดมา 28 ธันวาคม ไปตัดไหมรอบด้านนอก เธอแจ้งหมอว่ายังมีเลือดออกหมอนัดตรวจอย่างละเอียดค่ะ คราวนี้มาถึงวันที่ 3 มกราคม 68 ต้นปีที่ผ่านมา หมอก็ยังยืนยันค่ะว่าแผลที่ยังมีเลือดไหลแบบนี้เป็นแผลที่ปกตินะคะจนมาถึง 6 กุมภาพันธ์ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง หมอแนะนำให้เธอเย็บปิดปากแผลค่ะ เธอก็ยังบอกว่าหมอได้เหรอ เลือดยังไหลไม่หยุดเลยนะ แต่หมอบอกว่าถ้าทำวิธีนี้รับรองว่าหายไวแน่นอน และพอเย็บเสร็จเป็นไปตามคาดเลยค่ะ เลือดไม่หยุดไหลนะคะ ยังไหลเหมือนเดิม แถมเจ็บหนักกว่าเดิมด้วยค่ะ จนมาถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เธอเสียเลือดมากกว่าปกติแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ทนมาร่วม 2 เดือนได้แล้ว ก็เลยส่งเรื่องไปยังคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็ประสานต่อไปยังผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุข ดร.ธนกฤตค่ะ เพื่อเข้าช่วยเหลือ ปรากฏว่าก็มีการส่งตัวเธอเข้าไปรับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะหมอเห็นแผลปุ๊บ โอ้โห หมอบอกน่าเป็นห่วงมากๆ สภาพแผลก็คือว่าเป็นเนื้อเปื่อยยุ่ยไปแล้วนะคะ หารูแผลอะไรแทบจะไม่เจอแล้วอ่ะ เพราะว่ามันนานแล้วอ่ะ เลือดออกแบบนั้นนานแล้ว แต่หมอที่นี่เก่งมากค่ะ หมอโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ก็จัดการผ่าตัดตัดต่อเส้นเลือดแดงที่ขาด จนอาการของเธอนั้นดีขึ้น นั่นหมายถึงว่าอะไรคะ เลือดที่ไหลจ๊อกๆก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหมอที่คลินิกที่ว่าเนี่ยนะคะไปทิ่มเอาจุดที่เป็นเส้นเลือดแดงจนมันขาดนะคะ มาถึงตอนนี้ค่อยโล่งใจแล้วนะคะ เพราะว่าแผลเนี่ยปิดได้แล้ว แล้วก็เลือดไม่ไหลเพิ่มเติมแล้ว ฟังมาถึงตอนนี้อยากจะรู้แล้วคลินิกอะไรจะ